บอสแดงบอสแดงบอสแดง
เอาไอเคไอเคก็อยู่นี่
ไหนอะหาอยู่
มันมาแล้วมันมาแล้วฝั่งนี้ มันมาแล้ว
ไอเคก็อยู่กับเรา
มันมาแล้วมันมาฝั่งไหนวะ
มันจะมาแล้ว ฝั่งผม
บ้านตรงข้าม
ออกมาดิเอา
ปิดตู้เฉยเลย
เข้าฝั่งนี้คนหนึ่ง ได้หนึ่ง ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง กูเผาเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้ตัวหนึ่งอยู่บ้านอยู่บ้านนู้นอีกตัวหนึ่งอยู่บ้าน
ต้องมาข้างนอกมา เฮ้ย
จะตายว่ะ
โดนอะไรอ่ะ
มันขึ้นไปข้างบน
โดนพึ่งเหรอ
โดนพึ่ง
ชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน อยู่ข้างบนอยู่
โดนพึ่งแล้วก็โดนบอสไล่อ่ะ
กำลังขึ้นมาช่วยกำลังขึ้นมาช่วย
แล้ว
อยู่ข้างหน้าเลย เจ็บเข้าไป มันเข้าไปแล้วข้างในที่ศพเพื่อนมันอ่ะ ที่เดิมที่เดิมช่วยหน่อย
เฮ้ยไม่ตาย สวยสวย
ตายคู่
หลังมาหลังมาไอ้เหี้ยหลังมา
อุ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ยตัวนี้ ครับ
เออสวย
โดนอีกที่เหรอ
หลังมาอีกหลังมาอีกอีกที่หนึ่งมา
แดงแดงแดง
ได้แมลง
มาแรง โดนตามมาแรง
เอาแมลงมาเผากู อ้าว ไม่ใช่เพื่อนกูวันเนี้ย
ออกมาได้ปะออกมาได้ปะทิ้งไปเลยศพอ่ะ เป็นนึง
โอ้โหกูโดนว่ะ ยี่ในโตในโต ในโตยี่ในโตบุกบ้า
มันอยู่ในบ้านเหรอ
ไม่มันอยู่ตรงทางขึ้นอ่ะทางขึ้น มันอยู่ตรงทางขึ้นอ่ะทางทางขึ้นตรงที่มึงยิงคนตาย
มันดัก โอเค
มันมันมันไม่ได้เข้าบอสมันอยู่ตรง เออนั่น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 เออนั่นแหละมันนั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
ไหนวะ
ถอยมาหน่อยนะกล้องมึงยาวนะ มาดิมาให้เพื่อน มันไม่โดน อยู่ข้างล่างแล้ว เสียงเดินข้างล่าง เออวิ่งเข้ามาแล้ววิ่งเข้าไปในบอสแล้ว อยู่ในบอสแล้ว
อยู่ตรงนี้ตัวนึง
ตรงศพกูเลย ตัวเดียวนะตัวเดียวเออตัวเดียวในโตนะในโต
แท็กไปเม็ดนึง
เฮ้ยโดนโดนไอ้หนุ่มหน้ามึงโดน
อันนี้แท็กไปเม็ดนึง
พกยิงได้ป่ะพกยิงได้โดนสปาร์คไปแล้ว อ่า
สวย
ในโตในบ้าน
ใต้บ้านใต้บ้าน
ใต้บ้าน
เฮ้ยอีกที่มา
เฮ้ยมีไกลๆมาอีก
ที่มาอีกที่มา
เฮ้ยมันปีนมันปีนบันไดปีนบันไดขึ้นบอสบอส
ทุบได้ไหม จะเล่นไหม
ไม่เป็นไร
ปีนบันไดขึ้นบ้านบอสนะอยู่ไม่ได้มันอยู่ในบ้านบอสอยู่ตรงทางเดินระเบียง
เอ้ย นี่ นี่อะไรเนี่ยนี่
ไม่ เป็นไร
เนี่ยในโตอยู่บนบ้านยิงบอสไง
แต่บอส
นี่คนละตัวไม่ใช่
เฮ้ย
ในโตอยู่ในบอสไม่ใช่ตัวนี้ เฮ้ยโดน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 ในโตโดน
ทุบไหม จะเล่นไหม
อยู่ไม่ได้กูอยู่กับมันเลย
โอเค
มึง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 อ้อมไปเข้าประตูเหล็ก
ประตูเหล็กเปิดอยู่ไหมเดี๋ยวมันได้เปิด
เฮ้ยระวังประตูระวังที่ประตูที่เปิดระวังประตู
นี่ในโตไอ้เหี้ย โดนมันโดนอีกที่จริง
หมดเลยต่อลูกซองเลยย่องย่องย่อง รอมันยิงก่อนมึงค่อยไป
อืม
เอ้ยลงไปซ่ลงไปเฝ้าศพข้างล่างตัว
ไอ้รุดลงไปดูศพข้างล่างรุด
ลงลงไปศพข้างล่างหน่อยมันตีมันนะศพข้างล่างอ่ะตรงหน้าประตู
เออลงไปลงไปหน้าประตูตรงนั้นหน้าประตู
โอ้โอ้
นั่นแหละหน้าประตูที่มึงวิ่งไปเนี่ยเนี่ยหน้าประตูเลย รอรอรอมอด อย่าอย่าเดินออกไปเยอะมันมีหน้าต่างรูซ้ายบนเห็นไหม ตรงรูอ่ะเออมันส่องได้หน้าต่างบนหัวมึงอ่ะ ไม่เห็นหน้าต่างบนหัวมึงว่ะเฮ้ยหลังคาสังกะสี
ไม่ตายสองเมตรไม่ตาย
มันเข้าไปแล้วเข้าไปในบ้านแล้วสาหัสมันสาหัส มันสาหัสมันสาหัส ไอ้เหี้ยมันดูราคามันก็ไม่รู้เรื่อง
ตายหมดตายหมด
ตายตาย
เอามันตาย
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วเข้าบ้านมาเข้าบ้านมา
นี่นะ ชุบได้ชุบได้ชุบได้อยู่
นี่เลย
มีมีที่นอกมีที่นอกระวังมีที่นอก
เข้าเลยทางนั้นน่ะมาตาย
วิ่งในตอนเหลือสองนัด
ขอเข็มขาวดิเปิดได้เข็มขาว เออคนเดียวพอ ฉีดคนเดียวพอ
หยิบไปแล้ว
อิ่มหมดแล้ว
เอามึงฉีดให้ใครอ่ะ ฉีดให้ใคร
อ๋อ
ทำไมเข็มกูไม่ขึ้น
ผมฉีดไปกี่เข็ม
ก็ฉีดไปแล้ว
ฉีดไปบอกนะฉีดสองคนเลย
เออ
ใช่ ฉีดพร้อมกันเมื่อกี้
ฉีดพร้อมกัน
เอาแล้วทำไมเข็มกูไม่ได้อ่ะกูได้ กูไม่ได้
มันบั๊กกันดิ
โอ้โห
เกมบั๊ก
แล้วมันเหลือหลอดเดียวมันจะฉีดสองคนได้ไง
รูดมันรูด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  ลงมารูดลงมารูด
กำลังไปรู้กำลังไปรู้ เดี๋ยวเราไป เฟสเสร็จยัง
เวทอ่ะ
เฟสเสร็จยังจะได้เปลี่ยนปืน
เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวดูกัน
เสร็จยัง
เสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้ว เสร็จหมดเลยพร้อมกันเปลี่ยนปืนแป๊บมาปืนก่อน
มาร์ค
โอ้โหเยี่ยมรู้ แล้วเลือดกูไม่เต็ม
มาแล้วเหรอ
มันล็อกมันล็อกอะไรก็เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บสแกน โอ้เข็มขาวไม่ได้ติดพร้อมกัน
ไปนะ
มันวิ่งมานะมันวิ่งมา
ค่ะ
หลังคาหลังคาที่เดิมเลย หลังคาที่เดิมเลย ไม่มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ ระเบิดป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 ิดกระโดดปิดระเบิด โอ้ยยิบหายแล้วไง ระเบิดขึ้นมาระเบิดขึ้นมาเป็นรูทหนีดิ ลง มันอยู่ใต้บันไดใต้ใต้ที่กูตายอ่ะใต้ที่กูตายระวัง
ตัวตัวตะขบตาย
สแกนรู้สแกนเฮ้ยตายตายตาย ใต้ตีนใต้ตีน เฮ้ยบันไดหลังขึ้นบันไดที่ไอ้ไอ้นี่ขึ้นอ่ะ
นี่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 
กูว่าเฮ้ยมันมีนะอยู่ข้างล่างอ่ะมันต้องโดดลงไปใส่ไอ้รู้โดดไปได้เลยข้างล่าง เนี่ย เนี่ยใต้ตีนโดดลงไปใส่มันกูจะตาย
มันปาหนามเข้าไม่ได้ สแกนหน่อยสแกนผมหมดแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
ไหนแต่ไม่รู้
อีกตัวหนึ่งกำลังไปอีกตัวหนึ่งกำลังไป
เจ็บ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  ไม่ตายเออ
ตายตายตาย หมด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 
เหี้ยกูเซ็ง กูเซ็งกับตรงที่ฉีดเข็มพร้อมกันแล้วกูไม่ได้เลย
ไม่ได้เข็ม โคตรตีนอ่ะ
ฆ่าฆ่าไอ้เคเลยฆ่าไอ้เคเลย
ผมไม่ผมว่า ใช้ยอมใช้สแกนหมดห้าอันเพื่อหาไอ้ตัว scope นี่ไงไอ้สไนเนี่ย
เอาเปลี่ยน
ฆ่าไอ้เคฆ่าไอ้เค
เดี๋ยวค่าให้เดี๋ยวค่าให้ค่าให้แค่ให้
กูตายคุ้มอ่ะตาเนี้ยไอ้
Been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again.